สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับท่านที่ไม่ได้สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับสามารถกดข้ามไปในนาทีที่2นะครับเพื่อจะติดตามเนื้อหาสำหรับคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับท่านที่เคยประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์กับผมนะครับ2ตอนที่แล้วและสนใจตอนที่3นะครับซึ่งเป็นตอนต่อจาก2ตอนที่แล้วก็ต้องบอกว่าต้องรอเวลาสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนที่3จะพูดถึงเหตุการณ์สถานการณ์ที่ผมคาดการณ์ผ่านมุมมองวรรณการนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะหลังตลาด crash นะครับหลังเกิด เศรษฐกิจที่เรียกว่า Great Reset ขึ้นนะครับอะไรจะเกิดขึ้นตามมาในทศวรรษ 2020 เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นในขณะนี้ยังไม่เกิดนะครับก็ยังไม่ทำนะแต่ว่าขณะนี้มีอาการแทรกซ้อนในเรื่องของสงครามนะที่เกิดขึ้นนะครับก็ติดตามดูกันนะครับ สำหรับท่านที่นะเป็นผู้รับชมทั่วไปนะครับที่ยังไม่ค่อยรู้เข้าใจนะเกี่ยวกับเรื่องของระบบการเงินโลกนะครับเงินสร้างขึ้นมาได้อย่างไรนะจากอดีตมาถึงปัจจุบันนะครับก็แนะนำนะครับอันนี้ก็เป็นคอร์สสัมมนาออนไลน์นะครับที่มีค่าใช้จ่ายนะครับท่านสามารถนะสมัครเข้ามานะครับรับฟังนะสัมมนาออนไลน์ได้นะครับ Concise of Money for People นะครับสรุปสาระสำคัญของเงินสำหรับคนทั่วไปนะครับจะจัดขึ้นในเสาร์ที่ 19 มีนาคม 65 เวลา 18.30 ถึง 21.30 น.นะครับ 3 ชั่วโมงเต็มท่านที่สนใจติดต่อผ่านเข้าใน LINE ID ผมนะครับเส9599นะครับในการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นี้จะมีเนื้อหานะสำคัญดังนี้นะครับคือความสำคัญของเงินการสร้างเงินจากอดีตสู่ปัจจุบันเงินกับหนี้สินเงินกับอำนาจเศรษฐกิจมหภาคและเศรษฐกิจจุลภาคเงินกับเศรษฐกิจเงินคือความชั่วร้ายใช่ไหม เงินจากระบบธนาคารกลางนะปัญหาเศรษฐกิจและการเงินขณะปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการเงินแห่งศตวรรษ เอาละครับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดคุยกันนะถึงเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับก็ย้อนประวัติศาสตร์นิดหนึ่งนะครับเพื่อจะเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในอดีตนะเพื่อจะบอกเล่าเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหลายครั้งนะครับมันเหมือนกับการฉายหนังซ้ำทั้งที่มนุษย์เนี่ยนะน่าจะเรียนรู้อะไรมากมายจากในประวัติศาสตร์นะมันเกิดความขัดแย้งการ ศึกสงครามขึ้นมาครั้งแล้วครั้งเล่าได้อย่างไรนะก็มาจากพื้นฐานความโลภโกรธหลงของมนุษย์นั่นเองนะความที่ เรียกว่ามีอัตตาตัวตนนะมีความยึดมั่นถือมั่นนะใน อำนาจนะครับนะต้องการแสวงหาผลประโยชน์และอำนาจนะครับแล้วก็การไม่ยอมกันนะก็คือ อัตตาตัวตนใหญ่ด้วยกันทั้งคู่นะวันนี้จึงมาย้อนพูดคุยกันนะครับว่าพังมาแล้วนะตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่1นะครับแล้วก็ตามมาด้วยพังครั้งใหญ่ในสงครามโลกครั้งที่2นะครับยุโรปเรียนรู้อะไรบ้างนะครับจากสงครามนะโลกทั้งสองครั้งเนี่ยนะครับก่อนที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่3นะครับ ภาพเหล่านี้คือภาพอดีตนะที่เกิดขึ้นในช่วงปี 1914 ถึงปี 1918 นะครับ ซึ่งก็คือการระเบิดขึ้นนะของมหาสงครามโลกครั้งที่1นะครับใช้ระยะเวลาถึง 4 ปีนะครับความเสียหายส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในเขตบริเวณนะครับของการต่อสู้รบนะก็คือระหว่างทหารกับทหารเป็นส่วนมากนะครับไม่ค่อยได้เสียหายนะในเขตชุมชนนะมากเหมือนสงครามโลกครั้งที่2นะครับ และในสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยเป็นความขัดแย้งนะระหว่าง4จักรวรรดิใหญ่นะที่ครองอำนาจในยุคสมัยนั้นนะครับก็มีจักรวรรดิรัสเซียนะจักรวรรดิเยอรมันนะครับจักรวรรดิออสเตรียฮังการีนะครับแล้วก็จักรวรรดินะออตโตมันหรือตุรกีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นความที่นะไม่ลงรอยกันแล้วขัดแย้งแล้วแบ่งฝักฝ่ายนะรบกันครั้งใหญ่ในมหาสงครามโลกครั้งที่1นะก็สร้างความเสียหายนะจะผ่านไปประมาณ20ปีนะครับในช่วงปี 1939 ถึงปี 1945 ช่วงระยะเวลา 6 ปีนะครับแห่งความทุกข์ทรมานแห่งยุโรปนะครับด้วยบุรุษผู้นี้นะครับอดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะก็ได้เปิดสงครามใหญ่นะเป็นสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ซึ่งก็นำความเสียหายพังพินาศครั้งใหญ่เลยนะในยุโรป คือการรบนี่แผ่ไปทั่วนะครับ เรานึกถึงพื้นที่นะครับนะที่มีการรบเนี่ยนะตั้งแต่ เยอรมันเข้าไปในโปแลนด์นะครับเข้าไปใน เนเธอร์แลนด์นะครับเข้าไปในเบลเยียมนะเข้าไปในฝรั่งเศส นะครับเข้าไปในฮังการีไปโรเมเนียนะแล้วก็ขยาย นะไปถึงยูเครนในปัจจุบันนี้แหละครับนะไปถึงรัสเซียเลยนะแล้วก็บริเวณอังกฤษด้วยนะครับ ก็คือไปทั่วนะกว้างขวางใหญ่โตนะกว่ามหาสงครามโลกครั้งที่1มากผู้เสียชีวิตนะผู้สูญเสียก็เยอะกว่ามากนี่คือภาพเก่าๆนะครับของอาคารตึกต่างๆที่ได้รับความเสียหายนะครับจากอาวุธนะในมหาสงครามโลกครั้งที่2นะ ผมเลยถามว่าชาวยุโรปเนี่ยเรียนรู้อะไรบ้างจากมหาสงครามโลกทั้งสองครั้งนะครับแล้วทุกวันนี้นะเมื่อมันเกิดสงครามนะในยูเครนนะครับแล้วเราเรียนรู้อะไรนะคือก่อนที่มันจะลุกลามนะ เป็นมหาสงครามโลกครั้งที่3เนี่ยนะซึ่งเป็นสงครามที่มีโอกาสสุ่มเสี่ยงเป็นสงครามนิวเคลียร์เนี่ย ยุโรปได้เรียนรู้อะไรนะจากสิ่งต่างๆนะได้เรียนรู้ไหมว่าการยั่วยุนะครับการไม่ยอมนะครับมันนำมาซึ่งสงครามนะแล้วการเจรจานะจะเป็นสิ่งที่ยุติสงครามนะสันติภาพเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับที่จะป้องกันไม่ให้เกิดนะสงครามใหญ่เช่นนี้เหมือนที่สองครั้งที่ผ่านมาในมหาสงครามโลกครั้งที่1และมหาสงครามโลกครั้งที่2นะครับ แต่คราวนี้ดูเหมือนว่านะจะมีการเสริมกำลังนะของทางรัสเซียนะแล้วก็การเสริมกำลังนะของทางด้านสหรัฐนะครับแล้วก็พันธมิตรเนโต้ซึ่งก็คือชาติในยุโรปนะทั้งตะวันตกตะวันออกเนี่ยแหละครับนะเข้าไป ประชิดนะ เรียกว่ารอบๆทั้ง รัสเซียแล้วก็ยูเครนนะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ผมบอกว่ามันไม่ได้จบลงนะสวยนะฮะถ้ามีการเผชิญหน้าและรบกันนะเป็นมหาสงครามโลกครั้งที่3แต่ว่าสงครามโลกทั้ง2ครั้งนี่มันจบลงด้วยอะไรฮะด้วยการเจรจานะแล้วถ้าเกิดย้อนไปที่ต้นตอต้นเหตุเลยก็คืออะไรฮะ ก็คือเรื่องของการเจรจานั่นเองนะการยอมนะเขาเรียกว่า ถอยคนละก้าวหรือว่านะคุยกันด้วยเหตุผลนะมันถึงจะยุติสงครามได้แต่การเสริมกำลังเข้าไปนะโดยการที่เอากำลังนะไปปราบอีกฝั่งหนึ่งนะหรือว่าเอากำลังเข้าไปต่อสู้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะยิ่งขยายสงครามนะฮะลองศึกษาในประวัติศาสตร์ในมหาสงครามโลกครั้งที่1มหาสงครามโลกครั้งที่2นะฮะ การเอากองกำลังเข้าไปปราบปรามเข้าไปต่อสู้เนี่ยยิ่งขยายสงครามให้บานปลายจนกว่านะ จะมีใครแพ้ชนะราบคาบ คือแพ้หมดนะครับในมหาสงครามโลกครั้งที่2แต่ในสงครามโลกครั้งที่3นี่สิมันจะมีแบบนั้นหรือเปล่าเพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีนิวเคลียร์ นะครับแล้วถ้าเกิดมีการใช้นิวเคลียร์ขึ้นมาก็ไปหมดเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ